สาม วิชานะครับที่ Data Science นะครับหรือว่า เอ ไอ Engineer นะครับควรที่จะเรียนรู้นะครับ วิชาแรกเลยนะครับก็คือ probability and statistics นะครับ probability คือความน่าจะเป็นเนาะ statistics ก็คือค่าสถิติต่างๆนะครับทำไมเราถึงต้องเรียนนะครับ ก็คืออ่า data ต่างๆของเราเนี่ยครับมันจะเป็นตัวแปรสุ่มเนาะนะครับ ซึ่งเวลาเราจะต้อง analyze มันเนี่ยครับเราจะต้องใช้ทฤษฎีนะครับทาง probability หรือว่า statistics นะครับในการวิเคราะห์มันนะครับ เราจะเรียกไอ้ฝั่งนี้ว่า data analytics เนาะนะครับไอ้นี่มันจะเป็นสิ่งสำคัญเป็นตัวเบื้องต้นเลยนะครับในการทำงาน data science นะครับ ตัวต่อมานะครับก็คือ linear algebra นะครับ ถ้าเรานึกว่าไม่รู้จัก linear algebra นะครับ ให้เรานึกถึงตอนที่เราเรียนมปลายเนาะ มันก็จะมีวิชาหนึ่งที่เรียกว่า matrix นะครับทำไมเราต้องเรียนในพวกเนี่ยครับ linear algebra หรือว่า matrix หรือว่าพวก vector นะครับ ส่วนมากนะครับ Data ของเราเนี่ยมันจะเป็น table เนาะ ซึ่ง table ของเราเนี่ยครับมันสามารถ represent นะครับในรูปของ matrix แบบนี้ได้นะครับ หรือว่า label เนาะที่ผมเคยสอนไปในคลิปที่แล้วเนี่ยเราสามารถ represent มันในรูปของ vector ได้นะครับ แล้ววิชาสุดท้ายนะครับที่เราต้องเรียนเลยก็คือ calculus นะครับทำไมต้องเรียน calculus นะครับ โมเดลต่างๆในทางสถิติเนี่ยนะครับ มันจะเป็นมีสิ่งหนึ่งนะครับที่เรียกว่า parameter ตรงนี้เนาะ calculus เนี่ยครับมันจะหาช่วยหาความชันของเราเนาะซึ่งไอการหาความชันของมันได้นะครับ เราสามารถทำเอาไปใช้ประโยชน์ในการ optimization เนาะเพื่อหา parameter ที่ดีที่สุดนะครับในโมเดลของเราได้นะครับ นี่คือ สาม วิชานะครับที่ Data Scientist หรือว่า เอ ไอ Engineer นะครับควรที่จะเรียนรู้นะครับ